ที่นี่ไม่เน้นประหยัดขอเน้นแรงแต่ไม่กินไปมากกว่าเดิมก็คือ remap แล้วก็ว่าแรงแล้ว
แรงแล้ว
ใส่กล่องเข้าไปแรงขึ้นอีก
แรงขึ้นอีกครับมาไวกว่าเดิม
อ่า ถูกใจนะ
ถูกใจครับ
ถูกใจโอเคครับคันนี้ remap เดี๋ยวมาดูรถเดิมๆเป็นไงบ้างพี่
ครับผม ดีขึ้นครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
มาตามเท้าเลย
มาครับ
เดี๋ยวรถหนักขับสนุกกว่านี้อีก สวัสดีครับช่างวินนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่โกดังข้าวนะครับที่บางเลนนะครับผมก่อนนี้นี่ก็เป็น พืชพันธุ์ของข้าวด้วยแล้วก็วันนี้นะครับเรามาติดชุด StepWin นะครับแรงซิ่งวิ่งเซฟอีซูซุสามหกศูนย์นู่นค่ะนู้นเป็น FYH หนึ่งคัน แล้วก็ FYH ทั้งสองคันเลยนะครับเป็นวิ่งการเกษตรนะครับผมที่บางเลนนครปฐมนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาออกไปลองขับดูนะครับขับบนในลานนี่แหละไม่ได้ขับไกลเนี่ยบนในลานลานกว้างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ได้รับความไว้วางใจให้มาติดไกลถึงนครปฐมเลยนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวกล่องนิดนึงเดี๋ยวเอาคันนี้ ชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟนะครับ อ่าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเก็บสายเก็บงานเดินสายไฟสวยงามนะครับคันนี้ก็วิ่งมาแล้วนะครับประมาณ อ่าสามแสนโลนะครับนี่ชุด StepWin กล่องคันเร่งกล่องด้านล่าง อ่าที่นี่ไม่เน้นประหยัดขอเน้นแรงแต่ไม่กินไปมากกว่าเดิมนะครับรถ รถที่นี่ถือว่าสมบูรณ์มาก ผมเชื่อว่าประหยัดขึ้นแน่นอนต่อให้ขับยังไงก็ประหยัดนะครับกับประมาณนี้อ่าผมก็จะเปิดกล่องสเต็ปรถหนักไปให้เลยนะครับอ่าโอเคลองสัมผัสคันเร่งดู โอเครอบไวขึ้นชัดเจนเดี๋ยวเราไปดูอีกคันนึงนะครับ นี่คันนี้ ก็นี่ก็เป็นปั๊มสายปั๊มสายปั๊มสายสามคันใส่ไม่ได้นะครับมีคอมเร็วสองคันเป็น FIS สามหกศูนย์นะครับแต่คันนี้ก็จะ remap สเต็ปใช้งานมาแล้วนิดนึงนะครับแต่ก็ยังให้แรงเพิ่มขึ้นจริงๆรถ remap มาติดกับผมก็หลายคันอยู่แรงเพิ่มขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยตามสเต็ปเลย StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟ อ่ะนี่ผมก็จะปรับไว้ให้เหมือนกันเลยนะครับผมกล่องคันเร่งกล่องดันรางเห็นไหมรถที่นี่สมบูรณ์มากแรงดันนี่นิ่งมากเลยนะครับคันนี้ก็วิ่งประมาณ สามแสนหนึ่งวิ่งพอๆกันเลยนะครับลองสัมผัสคันเร่งรถคันที่ remap มาแล้วนะครับ โอ้ อ่ารอบรอบไวขึ้นชัดเจนเดี๋ยวผมจะดูควันนะครับ ดูควันรถคันนี้ที่ remap มาว่ามีควันเยอะไหม ประมาณหนึ่งโชยๆเดี๋ยวเปิดกล่องดันรางครับ ประมาณนี้ครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวตั้งสเต็ปรถหนักไว้นะครับก็คือจะพี่พี่พี่เขาจะขับสเต็ปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองวนดูสักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองถามดูว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับผมต่างต่างจากเดิมเยอะไหมนะครับ อ่าอันนี้ไปแต่แม่ ไม่เอาลูกไปลูกอยู่นู่นนะครับอ่าแล้วก็อีกคันหนึ่ง FYS สามหกศูนย์ ยี่สิบสองล้อครับผม อ่ะไปแล้ว เดี๋ยวลองรถ remap กับรถเดิมนะครับว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผม เอ๊มาแล้ว เออลอยคันหนึ่งมาจอดนี่ อ๋อคันนั้นมีควันโชยๆมา อ่าโอเคเดี๋ยวไปลองสัมภาษณ์ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ถูกใจดีครับ
ถูกใจนะ
ครับผม
แรงแรงขึ้นไหม
แรงดีมาว่ามามาไวกว่าเดิม
ก็คือ remap แล้วก็ว่าแรงแล้ว
แรงแล้ว
ใส่กล่องเข้าไปแรงขึ้นอีก
แรงขึ้นอีกครับมาไวกว่าเดิม
อ่า ถูกใจนะ
ถูกใจครับ
ถูกใจโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูคันนี้ remap เดี๋ยวมาดูรถเดิมๆเป็นไงบ้างพี่
ครับผม ดีขึ้นครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
มาตามเท้าเลย
มาครับ
เดี๋ยวรถหนักขับสนุกกว่านี้อีก
ครับผม
อ่าโอเคเอาประมาณนี้นะครับเรา เราไม่ไม่ต้องพูดเยอะให้ลูกค้าลองขับใช้งานอ่าแล้วก็ไปแนะนำแนะนำต่อนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผมที่โกดังข้าวแถวบางเลนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อีซูซุ FYS สามหกศูนย์ สองคันวิ่งเกษตรพ่วงแม่ลูกนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมเสร็จตรงนี้ผมก็จะ อ่ากลับไปติดตั้งที่ ลำลูกกาต่ออีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น อีซูซุตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ โอเคถ้าพี่ๆสนคนไหนอยากจะ ดูรีวิวผมเพิ่มเติมก็พิมพ์ว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้าทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางถ้าอยากได้เหมือนที่ผมรีวิวก็ต้องติดชุดที่ผมแนะนำชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟวันนี้ก็ขอตัวลา ไปกับตัว อีซูซุ FYS สามหกศูนย์ ทั้งสองคันที่บางเลนนะครับโกดังข้าวนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ